ข้างบนนู่น
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง
ที่เราจะติดแผ่น
adisorn sakonnakhon ครับ
ฉีดเฉพาะตรงที่เรา ติดแผ่น
ตอนนี้
ที่เหลือเราค่อยฉีดทีหลัง
เรามาส่องดูบ้านพี่สาวดานะครับ
ครับ
มีการต่อเติมนะครับ
เพราะผมไม่ได้เชื่อมหมดแล้วเพราะมันเหล็กใหญ่ไง เหล็กใหญ่เชื่อมบนยาว
มีการต่อเติมบ้านนะครับ ทำเป็น 2 ล็อก
โอ้อย่างโก้
ยัง
นะครับ
เลยเนี่ย
โก้เลยอ่ะโอ้โหฝีมือนี่โอ้โห
โก้
สุดยอดนะคะช่างแว่นนะคะอย่าลืมไปกดติดตามช่างแว่นเด้อสุดยอดไหมสุดยอดไหมนะคะ
โก้เลย
สุดยอดครับช่างแว่นนะครับ อันนี้
วันเดียวมันเสกเลยนะคะวันนี้
ต่อไปพี่สาวดาทำเสร็จแล้วก็ขายใช่ไหมครับ ไม่ใช่
โอ้ยเมื่อคืนมี 3-4 คนนะคะต้องการพี่ดาขายไหมจะซื้อโอ้โห
เออ พอทำเสร็จแล้วมันสวยกว่าที่คิดนะครับ ตอนแรกคิดว่าแบบว่าเอ๊ะธรรมดานะ แต่พอทำไปทำมาเริ่มแบบว่า มูลค่ามันเริ่ม
นี่อ่ะนี่
มูลค่ามันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะพี่โสดา
ตรงนี้เรามุ่งใส่กลางอีก
เมื่อวานร้องเพลงวันนี้เป็นช่าง
นะตรงนี้เราใส่กลางอีกอันสักอันนึง
ครับ
ได้ครับ
มันจะได้เหมือนไม่กว้างมากเนาะกลัวมันแตกกลัว
ใช่ โอเคครับไม่
มันเป็นด้านหน้าด้วย
จะใส่เตรียมสองแถวอยู่
เอาปิดนี่ด้วยปิดเอา ปิดฝาตรงนี้ใช่ไหมพี่
นี่ครับ
ใช่ไหม
บ้านพี่โสดา
ปิดหมดเลยใช่ไหม
ว่ามันเหลือ
ใช่มันต้องตั้งขั้นกลางสักหน่อย
ดู
เพราะว่า
นะครับ
อะไรอะกลัวมัน
กว้างเกิน
กว้างเกิน
ด้านหลังก็
มันผิดเศษ อันนี้ก็กว้างเกิน
ดีครับ นี่นะฮะ ก็น่าอยู่ครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่ใช้ในการทำงานนะครับ ทำงาน
แต่เราเอาอะไรไปวางไว้
พักผ่อนในตอนกลางคืนนะครับ ตอนกลางวันก็ไม่ค่อยได้อยู่ ส่วนใหญ่ก็ใช้พักในตอนกลางคืนนะครับ นี่ต่อไฟเรียบร้อย มีไฟ นะครับ
มาตรฐานเลยเนาะ
โอ้
ข้างระดับไหนเล่า วัดปุ๊เป๊ะปุ๊เป๊ะคนเดียวนะตอนเช้าอ่ะแค่ช่วยจับให้ยิงสกรูไป2ตัวเท่านั้นแหละที่เหลือทำเองหมดเลยจัดเอง
เออ จับเอง
สุดยอด
มีอาชีพหลายๆอาชีพครับ เกิดใหม่ที่กกอกนะครับ
จะมารับเหมาอยู่กกอกแล้วเนี่ยพี่แว่นนะคะ
ใน ชีวิตแต่ละคนผ่านร้อนผ่านหนาวมา
ทุกวันก็ไลฟ์สดก็คือตอนตัวเองทำบ้านก็ไลฟ์ไปนะคะ
เออ ไล่ไปครับ
เนาะ
ได้คลิปด้วย
ใช่ครับ
ได้เงินด้วยนะ
เนาะ เป็นการนำเอาอาชีพมาใช้ให้เกิดประโยชน์ที่นี่นะครับ
ใช่ ใช่ ทำยูทูบเบอร์ก็เราก็ไลฟ์ไปแล้วก็ลงคลิปให้ดูวันนี้ทำที่ไหนในกกอก
อืม
ได้อยู่แล้ว
นี่
แม่นบอกแม่นบอกนะคะ โอ้ยเดี๋ยวถึงไหนแล้วนี่
เดี๋ยววันไหนพี่โสดากลับ สวนก็เอาผลิตภัณฑ์จากสวนมาขายของที่หน้าบ้านได้นะครับ นี่
อุ้ยไม่ต้องกลับหรอก
แค่นั้นก็โดนเหมาแล้วใช่ไหมครับ
ก็สั่ งเคอรี่มาได้
อ๋อ
ลูกเขาก็อยู่โน่นให้ลูกไปติดต่อส่ง
โทรกิ้งเดียวมาส่งนี่เลย
ใช่ ไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมาให้เหนื่อย
โอ้จากสวน นี่นะฮะ
เนาะ
นี่ดีนะ
แม่นบอก
แม่นครับ แม่นนะครับ
เปลืองน้ำมันด้วยเนาะ
การ นำผลิตภัณฑ์มาส่งมอบที่นี่มาขายอยู่กกอกนะครับ
นี่เราก็ฉีดให้หมดเลยตรงเนี้ยตอนเนี้ยนู่นไง แล้วก็ฉีดให้หมดค่ะให้มันหมดกระป๋องอ่ะ
อันนี้เราฉีดเพื่ออะไรครับ
เพราะมันฉีดด้านหน้าเสร็จโอ้มันเหลือนี่อีกหน่อยนึงไงเดี๋ยวต่อนี่อีกชุดนึง
ในช่างวีออสครับ
จะแก ตรงที่แกจะต่อข้างหน้า
ดูในช่องวีออสฉีดสเปรย์นะครับอันนี้
ช่างสีเก่านะครับผม
ช่างสีเก่าอันนี้
ช่างสีเก่าครับ
ฉีดเพื่ออะไรครับ ให้
ฉีดกันยุงครับ
ไม่ให้เป็นสนิม
การเป็นการสนิม
กันสนิมครับ
อ๋อครับเป็นความรู้นะครับกัน
กันยุงด้วยไหมครับ กันยุงด้วยครับไม่ให้ยุงเข้าครับกันสนิมด้วยครับ
กันยุงด้วย
กันปวก
บวกด้วยครับ
กันชั่ว นี่นะฮะ
อดีตช่างสีเก่าครับผม
ช่างสี
อย่าละขายของตรงไหนด้านหน้านี้ค่ะเดี๋ยวจะทำขานี่ยกใหม่นะให้พี่แว่น นะคะเนี่ยขาข้างล่างมันจะหักอยู่เห็นปะ เดี๋ยวเรายกขึ้นสูงอีกหน่อยนะให้ตัวนี้นะคะ สูงขึ้นระดับหน้าต่าง เดี๋ยวดูก่อนถ้าป้าดามี เหล็กท่อนใหญ่ก็เอามาเสริมด้านล่างให้มันแข็งแรงเห็นไหมเหล็กท่อนใหญ่เราเหลืออยู่ใช่ปะ เราจะมาเสริมขาให้มันสูงขึ้นนะคะ
นี่นะครับก็เป็นการทำงานของ
1 2 6ขาเนาะ
ช่างนะครับ
ให้ชั้นตรงนี้นะคะมันสูงขึ้นระดับ
เพื่อต่อเติมนะครับ พื้นที่ร้าน บ้านพี่โสดานะครับแล้วก็
เหล็กตัวนี้เลย
ทำเป็นร้านขายของด้วยนะครับก็สร้างรายได้ให้
แล้วยายรักก็อยู่ข้างในนะคะก็เปิดขายปิดขายได้เห็นไหม
นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็มีแต่ค่าใช้จ่ายเนาะ
กระจกมันเลื่อนได้ใช่ไหมคะก็เปิดได้ถ้า
นะครับ นี่นะครับ
ไม่มีคนมาก็ปิดได้หรือจะเปิดหรือเป็น
ด้านหน้านี้ ก็เป็นโต๊ะขายของได้นะครับ